สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ครับมาตามดูฟ้าฝนพรุ่งนี้กันครับ จากการคาดการณ์ของกรมอุตุ จากนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ในระยะในช่วง 24 ชั่วโมงนะครับจาก 14 นาฬิกาวันพรุ่งนี้วันนี้นะครับจนถึง 14 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ 10 สิงหาคม 2564 ค่ะ สำหรับลักษณะอากาศในช่วงนี้นะคะ บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ เป็นเพราะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนะคะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่บริเวณประเทศลาวและเวียดนามตอนบนค่ะ จึงทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และมีฝนตกหนักได้บางพื้นที่ค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้มีกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองก่อตัวอยู่แถวทางด้านภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รวมถึงทางด้านจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ตราดด้วยนะคะ ซึ่งแนวโน้มในการเกิดฝนฟ้าคะนองจะมีมากขึ้นในช่วงบ่ายค่ะสำหรับภาคใต้นะคะ มีกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองก่อตัวอยู่แถวทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างค่ะ ซึ่งแนวโน้มก็จะเคลื่อนเข้าไปทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกตอนล่างในช่วงบ่ายมากขึ้นเช่นกันค่ะ มาดูการพยากรณ์ฝนสะสม 24 ชั่วโมงข้างหน้ากันบ้างนะคะ ทั้งในวันนี้และวันพรุ่งนี้โอกาสเกิดฝนตกหนัก ยังคงมีได้ทางด้านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ชายฝั่งของภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ในส่วนของคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ ทางฝั่งอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรนะคะ ก็ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามัน เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ มาดูพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันบ้างนะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำปาง และอุตรดิตถ์ อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด และยโสธร อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ